ตอนนี้มาตลาดยโสครับผม อยู่ตลาดยโสนะครับ บรรยากาศตลาด ตอนนี้อยู่ยโสธร อยู่ตลาดนะ นี่มันซื้อของนะครับ ไปกินตอนเช้านะ นี่ตลาดผักครับผม ตลาดผัก โลละ 20 โลละ 20 นะครับผม นี่บักถั่วดิน บรรยากาศเย็นๆ นะครับผม นี่ปิ้งโครงไก่นะครับผม
เอาไปให้คนหรือไปให้เด็กน้อย
โครงไก่ครับ แซ่บๆ ครับผม ตลาดยโสเข้าแวะมาได้ครับผม นี่แม่ค้า
แม่ค้าแก่
คนเยอะครับ ตลาดยโส
แม่ค้าแก่ คุณยายเลี้ยงเดี่ยว
เก่งนะครับ เก่ง ขาย
5 ปีแล้วค่ะ
ขายปิ้งไก่มา 10 ปีครับ ตรงนี้อยู่ตลาดยโสครับ อันนี้ก็ผักเนาะ หาจักหน่อยนะครับผม ปิ้งไก่ อันนี้ก็ที่รักครับผม เมียน <laughs> อากาศเย็นๆ กินปิ้งไก่เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ
มาแล้ว ธ.ก.ส.